ดีครับพี่น้อง พามาเที่ยววัด ในจังหวัดบุรีรัมย์ ใกล้ๆเราแค่นี้เองห่างจากเมือง ประมาณสิบสามกิโล ครับเสร็จจากไหว้หลวงพ่อองค์ดำศักดิ์สิทธิ์นะครับเดี๋ยวพาไปดูรอยพระพุทธบาท นี่ครับรอยพระพุทธบาท ใครมาก็ สักการะบูชาได้นะครับรอยพระพุทธบาท นู่น ครับโครงการสร้างพระธาตุ บุรีรัมย์นะครับ สาธุผู้ใดได้เห็นนี่ก็ขอให้โชคดีมีชัย ค้าขายร่ำรวย เหตุการณ์สิ่งใดขอให้สมหวังปรารถนาเด้อลูกได้มีโอกาสเข้ามา ไปแต่วัดไกลๆวันนี้เข้ามาวัดบ้านตัวเอง ที่วัดร่มรื่นนะครับร่มรื่นมากนะครับ ท่านใดที่ยังไม่เคยมา ในวัด นะครับที่เป็นจังหวัดของตัวเองนะครับ ตามมานะครับ มามาบูชา มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้บูชามากมาย นะครับมีพระศิวลีด้วย พื้นที่ร่มรื่นร่มรื่นมากนะครับวัดนี้ เป็นเหมาะการมานั่งพักผ่อน จิตใจ เพื่อสงบ ทำความ นิ่งให้ร่างกายหรือจิตใจของตัวเองนะครับร่มรื่นสะอาดนะครับวัดนี้ ก็มาก็ มาแวะได้นะครับ ครับครับเดี๋ยว ขอเดินชมวัดก่อน นี้ก็จะมีโบสถ์ที่สวยงามวิจิตรนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูอีก ที่หนึ่งที่นักเสี่ยง ดวง ที่เข้ามาเสี่ยงดวงกันจะมากันอีกที่หนึ่ง ตรงนี้เลยครับ ต้นไม้โบราณ มีนาง ตะเคียนอยู่เนาะ ครับแล้วก็ตัวนู่นจะเป็นหลวงพ่อ นะครับ ท่านใดที่มาแวะอย่าลืมมานะครับฝั่งนู้นก็จะเป็นบ่อน้ำโบราณ ต้นไม้ร่มรื่นนะครับฝนฟ้าก็จะมาแต่โอ้บรรยากาศดีมากเลย อย่าลืมมานะครับ